กำนันครับยกพวกมาทำร้ายร่างกายลูกบ้านครับแล้วก็บาดเจ็บหนักด้วยฝั่งกำนันบอกก็ฝั่งนั้นมาทำร้ายเขาก่อนผมแก่แล้วผมสู้ไม่ไหวลูกหลานก็เลยมาช่วยครับ
ไม่ไหวกันแล้วพอเฮ้ยคนเมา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 พี่คน
โอ้โหคือถ้าฟังจากเสียงเนี่ยมีเสียงทั้งคนห้ามบอกพ่อพ่อพ่อแล้วก็มีเสียงผู้ชายบอกฆ่ามันฆ่ามัน
ค่ะโอ้โฮ
จะเอาให้ตายเลยเหรอครับเนี่ยเหตุการณ์นี้อุกอาจมากเลยนะครับในพื้นที่ของอำเภอพรานกระต่ายตำบลวังตะแบกจังหวัดกำแพงเพชรนะครับชายเสื้อฟ้าคนเจ็บชื่อว่าในกรุงใจดีอายุ 46 ปีครับเจ็บสาหัสตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่ ห้องผู้ป่วยวิกฤตของโรงพยาบาลกำแพงเพชร
อื้อฮือ ค่ะ
ที่ต้องใช้คำว่าวิกฤตก็คืออย่างที่เราเห็นเลยคุณผู้ชมมีสายอุปกรณ์และยงและยางแบบนี้
ปอดแตกอะคิดดูแรงแค่ไหน
เนี่ย ต้องใช้ออกซิเจนช่วยในการหายใจนะครับ
โอ้โฮ
ปอดแตกแล้วเขาก็โดนเอาปืนตบไปที่ใบหน้าตบไปที่หัวเย็บไป 20 เข็มโดยประมาณ
ค่ะ
พี่สาวคนเจ็บบอกว่าคนก่อเหตุคือกำนันในพื้นที่นะยกพวกมาอีก3คนมาลงไม้ลงมือทำร้ายร่างกายน้องชายของเขาเหตุการณ์เกิดขึ้นตอน
ค่ะ
5 โมงเย็นของวันที่ 14 เมษายนที่ผ่านมาครับหน้าบ้านกำนันดงคำเผือกตอนนี้อาการของน้องชายเนี่ยปอดแตกที่หัวที่หน้าถูกตบด้วยปืนก็มีแผลแตกเย็บไป 20 เข็มตาสองข้างบวมจนปิดลืมตาไม่ได้ครับหมอบอกว่าต้องนอนรักษาตัวโดยที่ไม่มีกำหนดว่าจะออกจากห้องผู้ป่วยวิกฤตวันไหนครับ
อื้อฮือ
ไปเจอปุ๊บเขาก็รุมทำร้ายแล้วเขาก็เอาปืนกำนันเอาปืนฟาดหัวน้องแล้วก็ยิงค่ะ กลับมาอีกรอบหนึ่งเอากลับบ้านแล้วใช่ไหมแล้วก็น้องชายน่ะเราห้ามแล้วแต่ห้ามไม่ได้เขาสลัดเราออกแล้วกลับไปอีกเขาก็รุมอีกนะ เขาเอาขวดตีเอาโต๊ะตีปืนตีจ้ะ
ที่ อืม
แล้วก็ยิงปืนจ้ะรอบแรกอ่ะ
ยิงปืนยิงนี่ยิงระงับเหตุใช่ไหม
ไม่ทราบแต่เราตอนยิงปืนน่ะได้ยินเสียงปืนเขาปืนตก
ได้ยินเสียงปืน
ขณะที่นายคำรณเพื่อนของคนเจ็บบอกว่าปมเหตุเรื่องนี้นะคะมาจากงานวัดที่ทั้งคู่เนี่ยทะเลาะกันมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ตอนนั้นเพื่อนๆห้ามไว้แล้วก็พาในกรุงเนี่ยกลับมากินเหล้าที่บ้านเพื่อนจนตกเย็นก็พาเจ้าตัวไปส่งที่บ้านซึ่งบ้านในกรุงกับบ้านกำนันอยู่ใกล้กันค่ะตอนกลับมันก็เลยเหมือนกับว่าต้องผ่านบ้านกำนันด้วย
ครับ
เลยมาทำให้มีเรื่องกันอีกรอบหนึ่งนะคะขณะที่ในดงกำนันตำบลวังตะแบกผู้ที่ถูกอ้างถึงก็ให้ข้อมูลว่าวันเกิดเหตุตัวเองกับหลานๆไปเที่ยวที่งานวัดแต่กลับโดนคู่กรณีที่อยู่บนรถกระบะเตะตัวเองก็เข้าไปห้ามแต่อีกฝ่ายด่าทอกลับมาพอเห็นท่าไม่ดีจึงชวนหลานๆกลับบ้านปรากฏอีก1 ชั่วโมงต่อมาถูกคู่กรณีตามมาที่บ้าน
ครับ
ในมือถือถุงน้ำแข็งมีเหล้ามีโซดาด้วยแล้วก็มีการเอาถุงน้ำแข็งเนี่ยฟาดตนด้วยความโมโหจึงชกต่อยกันแต่ตัวเองอายุมากสู้ไม่ไหว หลานๆเห็นจึงเข้ามาช่วยและทั้งคู่ก็ไปต่อยกันเองแบบตัวต่อตัวโดยญาติฝั่งคู่กรณีบอกว่าปล่อยให้ตัวต่อตัวกันไปเลยจะได้จบเรื่องยืนยันไม่มีการรุมไม่มีการใช้ปืนตบและไม่ได้ยิงปืนด้วยค่ะ
ตอนนี้ก็พาเมียไปหวัดดีเพื่อนๆมันอยู่บนอัพ เตะเขา เตะเจ้านี่แหละเข้าไปว่าเข้าไปห้าม มันก็บอกว่าแล้ว
ตาเหมือนพ่อกู
หน้าตาเหมือนพ่อกูไม่กลัวไม่ดงอ้าว ต่อยก็สู้ไม่ไหว เขายังหนุ่มกว่าเนาะ <laughs> แล้วก็ดีก็หลานเห็นเราแย่แล้วก็วิ่งไปช่วยกันที่ว่าเหมือนลุมมาแหละ พี่สาวเขาก็คุยเองนะบอกให้ผมหยุดอยู่เฉยๆปล่อยมันโตจากตัวแล้วก็
เพราะฉะนั้นตอนนี้ข้อมูลไม่ค่อยตรงกันนะฮะเพราะว่าฝั่งของกำนันเขาบอกว่าไม่ได้มีการรุมทำร้ายร่างกายแล้วก็ไม่ได้ใช้อาวุธปืนตัวต่อตัวเท่านั้น
ค่ะ
ทีนี้ฝั่งของคู่กรณีนะครับที่มีการชกต่อยกันจนมีคนบาดเจ็บเนี่ยเขาก็ยืนยันนะว่าถูกฝั่งคนเจ็บเตะก่อนจริงๆเพราะไม่พอใจที่ตัวเองเนี่ยไม่ยอมเข้าไปทักทายโอ้อันนี้อีกปมหนึ่งเลยนะเพียงแค่ไม่เข้าไปทักทายนะฮะ
ค่ะ เออ เออเออเออ
เดี๋ยวคงต้องว่ากันต่อให้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนตำรวจในพื้นที่นะครับตำรวจบอกว่ารับแจ้งความเอาไว้แล้วแล้วก็มีรายชื่อครบหมดแล้วนะครับว่าฝั่งคนที่มาทำร้ายร่างกายคนเจ็บมีใครกันบ้าง
ค่ะ
เหลืออย่างเดียวตอนนี้ก็คือรอใบรับรองจากแพทย์ว่าอาการสาหัสหรือไม่เพราะว่ามันจะมีผลต่อการแจ้งข้อกล่าวหานั่นเองครับ
เพราะนั้นเดี๋ยวต้องสอบสวนอย่างรอบด้านเพราะแต่ละฝ่ายยังให้ข้อมูลไม่ตรงกันอยู่นะคะ
วันดี
สนุกฟรีดีทุกวัน
สนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้